สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องพาเขาคั่วคือเก่าแล้วค่ะไปเฮ็ดก๋วยจั๊บค่ะพี่น้องจ้า ไปทำก๋วยจั๊บด้วยกันค่ะไปค่ะเขาคั่วน้ำกันเนาะจ้าเนาะไป สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องมันมีคนสิเฮ็ดก๋วยจั๊บเนาะค่ะ เฮ็ดก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บก็สิก๋วยจั๊บญวนตัวเนาะพี่น้องแนวนี้เนาะเออเส้นก๋วยจั๊บ เวียดนาม เนาะพี่น้อง ก๋วยจั๊บเวียดนามเฮ็ดก๋วยจั๊บเวียดนาม <laughs> เนาะค่ะพี่น้องข่อยมีอ่าเนี่ยค่ะเครื่องเนาะ สิมีไก่มีเลือดไก่แล้วก็ มีลูกชิ้นไผมีก็ใส่ไผบ่มีก็บ่ใส่เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ เครื่องปรุงสามเกลอเนาะค่ะนี่สามเกลอข่อยตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนาะค่ะ มีหอม หอมอ่า หอมซอยนะคะมีกระเทียมเอ่อหอมเจียวเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือกันเลยจ้าพี่น้องจ้าเครื่องปรุงเฮากะสิมี อ่าเกลือน้ำตาลผงปรุงรสเนาะค่ะ ซีอิ๊ว แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักกินซีอิ๊วเด้อค่ะเด้อ ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วเนี่ยผู้ลางคนเพิ่นก็บ่กินเนาะ นี่ค่ะไปไปลงมือกันเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้าค่อยใส่กระทะเด้อจังสิเปลี่ยนหม้อ จังมองเห็นน้ำกันเนาะ ค่อยมองเห็นด้วยกันกับว่าเฮ็ดหลายดอกพี่น้องเฮ็ดกินสองคนเนาะ กินสองคนเพราะว่ามันมีแค่สองคนอยู่บ้านเนาะค่ะ ครอบครัวข่อยก็มีสี่คนเนาะค่ะลูกกับลูกเขยลูกสาวกับลูกเขย ข่อยกับยายติ๋มเท่านี้ค่ะ เนาะ ก็เลยจะบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดพอกินเบิดเนาะค่ะ ทำพอกินหมดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง จะมีนี่แหละเครื่องเขาสิใส่นะพี่น้องเนาะ เครื่องที่เราจะใส่ เขาก็สิเอา อัน รากผักชีลงไปนะคะพี่น้อง พริกก็สิพริกไทยก็สิว่าเอาแบบนั้นจะเอาแบบป่นแล้วมันจังหอมนะพี่น้องเนาะ นี่ใส่แบบนี้ลงไปเลยปัดป่นเองหอมค่ะพี่น้อง ป่นเองเนาะนี่นี่นี่ หอมหอมพี่น้องโอ้ยคือหอมปาดหอมเป็นตะนางพี่น้องเลย มันยังมาคือหอนแท้ นะคะ นะคะใส่ เครื่องปรุงรสนะพี่น้องเนาะ เราจะบ่ใส่หลายอย่างนะคะพี่น้องเด้อ จะบ่ใส่หลายอย่าง ข่อยบ่ใส่ซีอิ๊วข่อยบ่ใส่อ่า ข่อยบ่ใส่ซีอิ๊วเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเกิดลูกสาวข่อยเราบ่ค่อยมักกินเนาะ ข่อยสิใส่น้ำมันหอย ลูกบ่ค่อยมักกิน ข่อยก็สิบ่ค่อยใส่เนาะค่ะ ให้มันเฮ็ดให้มันกินนำกันได้เนาะพี่น้องเนาะ ทำให้กินด้วยกันได้พี่น้อง เดี๋ยวพักไว้ก่อนพี่น้องให้น้ำเดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอเค ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำเดือดก่อนจ้ะ ใส่สามเกลือลงไป รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปให้หอมนะคะ เอาแซ่บ ใส่ไปจักสองบวงบวงบวงครึ่งบ่ถึงสองบวงดอกพี่น้องจ้า ก็สิใส่อ่า ปีกไก่ปีกไก่บนขึ้นไปน้ำนะคะพี่น้องเป็นน้ำซุปเนาะจะได้อร่อยจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ต้มเนาะ พี่น้อง พักไว้ก่อนเอา กล่องเข้าไปจังซั่น พักไว้ก่อนเนาะพี่น้อง พี่น้องจ้าเขาสิตักน่องออกไปอันนี้เนาะค่ะไปหั่นจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันใหญ่ ผู้ใดมักจังเป็นน่องก็เอาไปเลยแล้วจ้าพี่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าข่อยบ่เอา ค่ะใส่ลงหั่นแล้วหั่น หั่นอันนี้เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง ยังบ่สุกดอกค่ะยังเป็นเลือดอยู่นะให้มันสุกก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้สุกก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้า หอมหอมพี่น้อง หอมเหลือเกิน <laughs> เอาเครื่องลงนะคะพี่น้องเด้อ เอาเครื่องลงก่อนนะคะพี่น้อง พวกเลือดพวกอะไรเนาะค่ะเนาะเอาลงไปเลยเนาะค่ะ แล้วสิได้เอาเส้นลงบาดนี้พี่น้อง ถ้าผู้ใดมักอ่า อยากล้างแป้งออกก็ได้เด้อแต่ว่าข่อยบ่ล้างเด้อค่ะ มักให้มันตึ้งตึ้งเนิด เอาเครื่องเดียวค่ะพี่น้องค่ะพยายามกินบ่เบิดเนาะ เดี๋ยวจะเอาลงเป็นเส้นไปเลยนะคะพี่น้องเนาะ ข่อยบ่ล้างแป้งออกเด้อเพราะว่าข่อยมักให้มัน เหนียวอุ้ยอุ้ย พี่น้องให้มันเส้นให้ง่าย ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักอันนี้เพิ่นก็อ่า ใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง เส้นนะคะ พี่น้องจ้าขอสิใส่ไข่น้ำเด้อจ้า อืม ล้นสุกนะคะเส้นพี่น้อง ค่ะพี่น้องสุกเรียบร้อยเนาะค่ะ เปลี่ยนหม้อแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิเอากระเทียมเจียวโห้ยจักหน่อยเนาะค่ะมากินกับจังโอ้อัน หอมเนาะค่ะพี่น้อง หอมเจียวโรย นะคะผู้ใดกินก็จังมีอีกนะคะโห้ยเอาเองบาดนี้ แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะพี่น้อง โรยไปเลยนะคะ สิประมาณนี้นะพี่น้อง นี่คือก๋วยอุ้ยก๋วยจั๊บญวนโอ้ยคือห่อนแท้พี่น้อง เนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแคปหน้าจอกันเด้อจากพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะมีเงินมีทองใส่ลำลำรวยๆค่ะไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ